ชอบเลโอและเลโอไม่ฟัง ไม่รักแล้ว รักไหมล่ะ อ้าว นิสัยเสีย นิสัย รัก รักฟังไหมครับ โอ้ย ชื่นใจ โอ้ ชื่นใจมาก
น้ำมูกเต็มเลยนะ
ฮะ
โอเคไหม
โอเค โอ้ น้ำมูกเต็มเลยเหรอ โอ้ แอะมากเลยน้ำมูกเนี่ย เช็ดให้ป้าป้าด้วยดิ เช็ดให้หน่อย
ป้าป้าล้ม
อ้าว อยากล้มแล้วเหรอ
ล้มแล้ว
โอ้ พอแล้ว ป้าป้าเช็ดเสร็จแล้ว ไม่ต้องเช็ดหรอก เช็ดเสร็จแล้ว
ไม่ปิดหมูก
อ๋อ ปิดหมูกอะไรไม่รู้ คือหลาย หลาย
เกินใจเหรอ
เกินใจมากเลย
เกินใจอะ
หลาย เอ้ย ใจมาก
หยุด
หยุด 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 เออ เนาะ ขับรถ ขับรถบ่ฮู้เรื่อง
เหลือง เหลือง เหลือง
ขับรถบ่ฮู้เรื่อง มาอยู่ฝั่งเราใช่ไหมครับ
ได้ครับ ไป ไป ไป
เปิดร้านก่อนไหม น้องเลโอเปิดร้านก่อนไหมครับ
ไปเปิดร้าน
ไปไหนก่อน
ไปบินมามี
ไปบินมามีก่อนเหรอ
ไม่ก่อน
โอ้ เปิดร้านก่อนดิ เราเอารถไปจอดปุ๊บ เราก็ขับสกูตเตอร์ไป โอเคไหม
โอเคครับ
โอเค ทำมือด้วย ทำมือ โอเคด้วย
ไม่เอา
เราขับสกูตเตอร์ไป อยู่สกูตเตอร์อยู่ลานเรา หนูขับจักรยานไป วืนวืนวืน
ทางนี้
โอ้ย ทางนี้ โอ้ เอาไป ไป
ทางนู้น
เออ ทางนี้ก็เถอะ เอาไป ไปกินก่อนก็ไป ว้าว คือหลายมากเลย หัวเราะอีกนะ
อ่ะ โอ้ ไปดู ดูสิ
ดูหยัง
ดู
อุ้ย
อุ้ย